เฮ้ยแกใครเคยเล่นเกมนี้บ้างหกศูนย์หกโรงเรียนสะท้อนเสียงเห็นจะว่าเป็นเกมภาษาไทยมีสองซีซั่นนะแต่เราเล่นซีซั่นนี้กันมาเข้าเรื่องกันเลย เอมินาเป็นเพื่อนของเธอคนนี้นะแล้วก็มีข่าวว่าเธอตุยคาชุดนักเรียน จมน้ำปริศนา แก เขาเป็นอะไรอ่ะฉันงงมาก ความจริงมันยาวกว่านี้นี่ตัดให้มันสั้นลงนิดนึงเนาะยาวมากแต่บอกว่ายาวจริงๆนะฮะ แล้วก็ทิ้งข้อความไปด้วยนะ โอเคฉันต้องหาเรื่องของเธอให้เจอ ฉันก็เลยย้ายมาที่โรงเรียนใหม่แต่ว่าโรงเรียนนี้เขามีการเลือกตั้งที่ดูเดือดมาก ย้ายมาเพื่ออะไร เพื่ออะไรวะอ๋อเพื่อที่จะมาสืบคดีได้แหละ
วันนี้เป็นวันแรกที่เราย้ายมาเรียนที่นี่
เออ มองไปนั่นแหละ
โรงเรียนที่เอมินาย้ายมา
อืม ที่นี่ที่ไหนไม่ใช่ไม่ใช่
และเกิดเรื่องน่าเศร้า
โรงเรียนจ้า
นี่อาจจะเป็นวิธีเดียว ที่เราจะได้รู้ความจริงว่า
ยืนนานไปปะเดินเข้าไปได้แล้ว
ทำไมเอมินาที่ว่ายน้ำเก่งขนาดนั้น ถึงจมน้ำได้
ยังยังไม่เดินไปอีก
เรื่องนี้มันต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่ๆ
ยัง ไม่เดินไปไง โอเคมาหน้าโรงเรียนฮะ ตึกม.ปลายไปทางไหนอะคะ สองตัวนี้ใครเนี่ย เอ้าไม่คุยด้วยเฉย เอ้า เอ้ายังไม่ทันพูดเลยหนีแหละเอออะไรเนี่ย เธอเธอตึกม.ปลายไปไหนอะไปตรงไหน เอ้าไม่ตอบเฉย เอ้า อะไรกันคะเนี่ยไม่คุยกันหน่อยหรอ หึ ข้างหน้ามีโปสเตอร์แปะด้วยอะ โปสเตอร์อะไรอะ อืมที่นี่เนี่ยเขาอินเรื่อง อินกันเรื่องตั้งประธานนักเรียนมากๆเลยเดี๋ยวเขาดูสีน้ำเงินหน่อยละกันจะดูผู้ชายอะเนาะ มีหล่ออะส่งเสริมกฎระเบียบเพิ่มทุนเรียนดียกศักยภาพการศึกษา หรือนโยบายด้วยนะ ยิ่งตั้งใจยิ่งลดค่าเทอมไอคนัท เอส เอ็น เอส โรงเรียนต้องมีการระบุตัวตนด้วยยกเลิกโรงอาหารในโรงเรียนไปไปทานข้าวฟรี อืมโอเคเราไปดูละคุณผู้หญิงช่างมันอ่ะข้ามเลย ก็ใช่ไงฉันเป็นนักเรียนใหม่ ฉันเป็นเด็กใหม่ฉันไม่ใช่แนนโนะนะ อ่ะก็ฉันไม่รู้แล้วก็ต้องจ้องปะเออนางนี่ อืมก็บอกว่าเด็กใหม่ไงฉันเป็นเด็กใหม่แต่ฉันไม่ใช่แนนโนะเข้าใจไหม อืมเออเธอเธอรู้จักเรื่องคนอื่นเหรอ เอ้า ทำเป็นคุย อ๋อครูมาตามฉันเหรอโอเคโอเค อืมมีรูปฉันด้วย จ้าพราวจ้า อ๋อเรียนห้องเดียวกันด้วยนะนี่เราชื่อนิวนะไม่ใช่แนนโน เออเข็มกัดเห็นติดกับทุกคนเลย อ๋อไฟไหน เจนนี่เหรอฉันไม่ฉันไม่รู้จักใครแต่ฉันชอบผู้ชายฉันจะเชียร์สีน้ำเงินเคพาว เออนั่นสิ แล้วฉันจะไปหาที่ไหนละเข็มขัดฉันไม่รู้ฉันเพิ่งมาใหม่ไม่เข้าใจหรอกพราวฮะได้พูดกี่รอบ จ้าไปไปเรียนเถอะไปเรียนไม่ได้มาคุย ตอนนี้จากแปดโมงไปเที่ยงข้ามเวลาเรียนไปเลยนะฮะอันนี้ก็เป็นหน้าจอโรงเรียนนะฮะ มีข้างล่างเป็นปฏิทินกับกระเป๋านะเปิดให้แค่สองอันให้เราเลือกเนาะมันเป็นเกมปริศนาก็ต้องเล่นไปเรื่อยๆตามสถานการณ์ของเรื่องอะเนาะวันนี้วันที่หนึ่งนะฮะวันที่หนึ่งเดือนอะไรไม่รู้นะฮะ แล้วก็มีภาพโปสเตอร์เป็นภาพข้อความอ๋อภาพข้อความ อืมเลยนิดหนึ่งนะฮะที่เพื่อนส่งมาให้ อ่าทางนี้ไปอาคารเรียน จะไปกินข้าวแล้วเที่ยงแล้ว อืม ไหนนิดเดียวเธอ เอะอะไรเอะอะไร อืม วันนี้นึกว่าดูละครคุณธรรมอยู่นะฮะ
เฮ้ย นายทำแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ
โอ้ยแบตจะหมดแล้ว
นายโยนลูกหมาออกนอกรั้วโรงเรียนแบบนั้นได้ยังไง
เร็วๆเหอะ
ก็กฎบอกไว้ชัดเจน
เฮ้ยแกเขารอจริงๆว่ะ
ว่าห้ามเอาสัตว์เลี้ยงเข้ามาในโรงเรียน
โหวตค่ะโหวตทีมสีน้ำเงินค่ะ
เอ้า แต่นั้นก็แค่ลูกหมาปะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะมันไม่ใช่ลูกหมาของเราด้วย
นั่นไง นี่เธอกำลังจะเอามันเข้ามาเลี้ยงในโรงเรียนใช่ไหมล่ะ
น่ารักอ่ะ
แล้วถ้ามันโดนรถชนตายขึ้นมาทำยังไงนายรับผิดชอบบอกหรือว่านาย
ไม่เป็นแล้วประธานนักเรียนมาเป็นแฟนเรานี่มา
ใคร ตอบดิ
ไปเถอะวิทย์
โอ้เรื่องมงเรื่องหมาเรื่องใหญ่มากนะคะไม่ได้ฟังเรื่องลงเรื่องราวแล้วนะตอนนี้
มีจิตใจบ้างปะเนี่ย โอ๊ยไปแล้วไปเปล่า
มองแต่ผู้ชาย
เฮ้ย
โกรธอะไรคะล่อนโกรธอะไรคะ น่าสิเรื่องอะไรก็ดีกะโวยวายเสียงดังเชีย อืม เอาเหรอไม่รู้สิเพิ่งมาอ่ะ อืมลูกหมาเนาะ ใช่ฉันชื่อนิวค่ะ สวัสดี สวัสดี เออแล้วไงไปเด็กใหม่แล้วไง ไม่ยังผัวเธอเหรอ อืมต้องนั้นแหละ จ้ะตอนเย็นจ้ะ อืมไปได้แล้วเหอะ ตอนนี้จากเที่ยงมาจะกลับจะกลับบ้านแล้วบ่ายสองแล้วนะฮะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราพักเลิก auto save ไว้ก่อนแล้วกันเนาะแค่นี้ก่อนนะ